รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงประจำสัปดาห์นะครับของวันที่ 28 มกราคมถึงวันที่ 3 กุมภาพันธ์นะ เรียกว่าเข้าเดือนกุมภาแล้วนะในสัปดาห์นี้มีเหตุการณ์สำคัญอยู่ 2 เหตุการณ์ที่ทุกคนจะต้องรอคอยนะ หนึ่งคือวันที่ 29 ดาวพระพุธเสิร์ชนะ ดาวพระพุธเนี่ยก็เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนามิถุนและชาวลัคนากันนะแล้วก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาพฤษภนะแล้วก็ชาวลัคนาสิงห์ พอเสิร์ชปุ๊บเนี่ยนะเสิร์ชนั่นหมายถึงการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากนะเสิร์ชแล้วก็ย้ายราศีด้วยนะพอย้ายราศีเนี่ยนะก็ถือว่าโดดเด่นทีเดียวนะครับ อีกวันหนึ่งวันที่1นะวันแห่งความหวังของทุกคน นะใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคอาจารย์ก็แนะนำอย่าลืมไปดูรายการโชคลาภในช่องของอาจารย์ด้วยนะเนื่องจากว่าโอ้โหมีหลายคนนะ เป็นเศรษฐีเพราะรายการของอาจารย์เยอะมากเลยนะถูกกันเต็มๆเลยนะตอนนี้มีทั้งเลขนำโชคกดเลขหยุดเองได้มีมนต์คาถาให้สวดรีบไปดูกันนะใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคก็ห้ามพลาดเลยนะครับ อ้าวแต่ละลัคนานะลัคนาแรกก่อนเลย ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะหลังตรุษจีนชีวิตจะเป็นอย่างไรเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDao ลัคนากรกฎ ชาวลัคนากรกฎเนี่ย ถือว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ต้องวางแผน นะต้องใช้สมองเยอะนะอิทธิพลของดาวพระพุธที่ย้ายราศีเข้าไปเจอดาวอาทิตย์นะเป็นคู่คิดวิเคราะห์นะต้องใช้สมองต้องทำแผนเลยนะชาวลัคนากรกฎใครทำงานไม่ว่าการงานการเรียนเตรียมแผนแผน1แผน2แผน3แผน4แผน5เตรียมมาไว้ นะแล้ว กลางสัปดาห์เป็นต้นไปนะจะมีตัวช่วย แต่ปลายสัปดาห์นั้นนะอย่าตัดสินใจอะไรสมมุติว่าถ้าเราจะตัดสินใจจะทำอะไรก็ทำช่วงต้นสัปดาห์ถึงกลางสัปดาห์พอเลยกลางสัปดาห์ไปเนี่ยการตัดสินใจการเซ็นสัญญาการทำอะไรอย่าเพิ่งทำให้รอไปอีกสัปดาห์หนึ่งนะชาวกรกฎให้ทำแบบนี้นะแล้วจะส่งเสริมดวงชะตานะครับ ลัคนาเมษ ชาวลัคนาเมษเนี่ยนะถือว่า เป็นสัปดาห์ที่ดีทีเดียวนะสัปดาห์นี้จะเป็นสัปดาห์ที่มีโอกาสดีเรื่องงานนะสำหรับการสื่อสารสำหรับการเจรจานะมีความสำเร็จโดดเด่นนะทำอะไรเนี่ยนะก็ถือว่า คือเรียกว่าจะประสบความสำเร็จเป็นสัปดาห์แห่งโอกาสเป็นสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นนะ ต่อไปพิจิกนะครับสัปดาห์นี้ถือว่า ทำอะไรก็ต้องวางแผนเยอะๆนะมีทางหนีทีไล่เอาไว้วางแผนนะเตรียมการแก้ปัญหาเอาไว้ด้วยนะอย่ามั่นใจว่าสิ่งที่เตรียมมามันใช้ได้แล้วนะต้องเตรียมแผนสำรองเตรียมทางหนีทีไล่นะเตรียม connection เตรียมคนเอาไว้ด้วยนะเรียกว่าต้องวางแผนล่วงหน้านะจะสำเร็จดีนะครับ มิถุนชาวลัคนามิถุนเนี่ยสัปดาห์นี้ ให้ถือเสียว่าตัวเองปลีกวิเวกจากความวุ่นวายใครมีโอกาสปฏิบัติธรรมก็ปฏิบัติธรรมใครมีโอกาสไปเที่ยวไปเที่ยวเลยไปพักผ่อนปลีกวิเวกนะจากผู้คนนะไม่ต้องไปกังวลใจเฮ้ยเดี๋ยวเราจะติดต่อลูกค้าเดี๋ยวเลยอยู่เฉยๆนะแล้วปลีกไปเงียบๆเก็บตัวแล้วโอกาสดีมันจะเกิดขึ้นบางคนจะตามจิกลูกค้าจะตามให้เขาจ่ายเงินเงียบๆอยู่เฉยๆเดี๋ยวเขาโอนเองอะไรอย่างนี้นะ ลัคนากันนะครับสัปดาห์นี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่จะมีสิ่งอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาขับเคลื่อนดวงชะตาของเรานะให้ไปสู่ความสำเร็จได้นะแต่การขับเคลื่อนทุกอย่างยังเป็นไปด้วยความล่าช้าค่อยๆเคลื่อนช้าๆนะแต่บางคนอาจจะรู้สึกยังไม่ได้ดั่งใจแต่มันก็เคลื่อนไปข้างหน้านะแต่มันยังไม่ 100% ได้ดั่งใจนะครับชาวลัคนากันก็อดทนกันก่อนนะ ลัคนามีน สัปดาห์นี้บุญหนุนนำมิตรสหายเกื้อกูลช่วยส่งเสริมมีโอกาสดีๆนำพาสู่ความสำเร็จ เตรียมรับโชคใหญ่โอ้โหชาวมีนนี่ happy เลยนะได้ยินอย่างนี้สบายอกสบายใจนะครับเอาต่อไปชาวธนู ลัคนาธนูนะครับ งานสร้างเงินเงินสร้างงาน จะมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูมีโชคลาภนะมีโชคทับตัวด้วยมีโอกาสถูกรางวัลด้วยนะใครไม่เคยเสี่ยงโชคอาจารย์แนะนำเลยชาวธนูซื้อไว้ด้วยนะมีโอกาสสำเร็จสมปรารถนาดีๆมากเลยเนื่องจากดาวพระศุกร์เนี่ย เป็นเจ้าเรือนลาภะเป็นเจ้าเรือนอลิมีดาวมฤตยูอยู่แล้วทับลัคนาอยู่นะแล้วได้คู่มิตร เข้ามาอีกโอ้โหโดดเด่นจริงๆนะชาวธนูนะ ต่อไปพฤษภ เป็นสัปดาห์ที่ชาวพฤษภเนี่ยนะต้องวางแผนการต้องจัดการเตรียมแผนสำหรับการจัดการเตรียมแผนอะไรต่างๆดำเนินการนะเรียกว่าต้องวางแผนให้เป็นระบบเป็นระเบียบนะแล้วก็จะเป็นสัปดาห์ที่มีความสุขความเจริญ มาสู่ตัวเองได้ง่ายๆเลยนะครับนะฉันเน้นวางแผนให้มันเข้าที่เข้าทางให้ดีนะ ต่อไปลัคนาตุล ชาวลัคนาตุลเนี่ยนะครับเป็นสัปดาห์แห่งการสื่อสารเจรจานะแล้วจะต้องพูดคุยเตรียมการสำหรับอนาคตนะบางคนเรียนเพิ่มบางคนเรียนรู้อะไรใหม่ๆบางคนต้องพัฒนาความรู้ความสามารถของตัวเองเพื่อใช้ในการทำงานในอนาคตอย่างเงี้ยนะครับ ต่อไป มังกร ชาวลัคนามังกรเนี่ยนะครับ เป็นสัปดาห์แห่งการเรียนรู้ศึกษานะฉะนั้นชาวลัคนามังกรใครที่ไม่ว่าจะทำงานก็ตามเรียนก็ตามนะ ศึกษาอะไรใหม่ๆศึกษาเทคโนโลยีศึกษาระบบศึกษาระบบออนไลน์ศึกษาซอฟต์แวร์ศึกษาหาความรู้เพื่อเอามาใช้ปรับปรุงงานนะเพื่อวางแผนการอะไรต่างๆได้ดีนะสัปดาห์นี้เหมาะแก่การศึกษาดีมากนะครับและจะช่วยให้ดวงชะตาดีขึ้นนะ ระวังนิดเดียวระวังเรื่องสุขภาพนะ จุกจิกกวนใจนะลัคนาสิงห์นะครับสัปดาห์นี้ ให้ระวังรายจ่ายที่ไม่อยู่ในแผนนะฉะนั้นใครที่ได้ยินคลิปนี้ปุ๊บอ้าวงั้นเราต้องเตรียมการเงินเพิ่มมาไว้นะเนื่องจากมันจะมีโอกาสมีรายจ่ายที่ไม่อยู่ในแผนการเงินของเรานะ แต่สิ่งที่ดีๆกลับมาก็จะมีมิตรสหายมาเกื้อกูลมีเจ้านายรักนะเจ้านายอาจจะสนับสนุนนะบางคนก็วางแผนทำอะไรเนี่ยนะก็เตรียมการเงินเพิ่มเติมเอาไว้นะ ลัคนาสุดท้ายนะครับลัคนากุม ชาวลัคนากุมนะ มีโชคทางการเงินมีโชคทางการงานนะแล้วก็ในสัปดาห์นี้ถ้าต้องตัดสินใจอะไรอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรเลยนะให้รอดูท่าทีถ้าใครถามอะไรเอายังไงไม่ต้องตัดสินใจทั้งสิ้นปล่อยไปก่อนเลื่อยเปื่อยไปรอดูท่าทีไปก่อนนะให้พ้นสัปดาห์นี้ไปแล้วค่อยว่ากันใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับใครที่อยากพูดคุยกับอาจารย์นะครับก็สามารถมาสนทนากันได้ทุกวันนะ 10 โมงถึงเที่ยงอาจารย์ไลฟ์สดทุกวันเลยมาสนทนากันพูดคุยกันอาจารย์ก็ให้ความรู้ด้านโหราศาสตร์นะครับทุกวันเลยรวมไปถึงวิเคราะห์โปรไฟล์ดวงให้นะครับใครอยากมาวิเคราะห์ฟรีก็เข้ามาได้นะอาจารย์มีวิเคราะห์เลขบัตรประชาชนด้วยใครที่สนใจนะทางเดินชีวิตตัวเองจะได้รู้ว่ามันเป็นยังไงนะถึงเวลาเรามีจังหวะไหนเป็นเคราะห์อะไรจะได้แก้ไขกันก่อนนะครับรวมไปถึงเลขศาสตร์ต่างๆเบอร์โทรศัพท์มือถือนะเลขที่บ้านเลขทะเบียนรถอย่างเงี้ยนะครับเพื่อดึงดูดความมงคลก็จะวิเคราะห์ให้หมดเลยพอวิเคราะห์เสร็จแล้วก็มีคำแนะนำให้นะหรือถ้าใครอยากจะให้ออกแบบให้เลยอาจารย์ก็รับออกแบบโฉลกมงคลทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือพลังบวกเลขมงคลให้มีโชคลาภนะแก้ไขเลขที่บ้านแก้ไขทะเบียนรถอย่างนี้นะครับเพื่อส่งเสริมให้ได้ความสำเร็จนะตามวัตถุประสงค์ของเรานะครับและใต้คลิปนี้ มีลิงก์กลุ่ม Open Chat นะครับเข้ามาพูดคุยกันมารับข้อมูลข่าวสารกันได้นะครับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องนะครับอาจารย์ก็มีคัมภีร์เสริมดวงปีมังกรทองนะครับคัมภีร์นี้เนี่ยก็เป็นความรู้ทางโหราศาสตร์แล้วก็เรื่องของการเสริมดวงให้เป็นมงคลตลอดทั้งปี2567เลยใครที่สนใจเรื่องการเสริมดวงนะครับก็จะมีความรู้ที่เป็นประโยชน์มีฤกษ์มงคลตลอดทั้งปีเลยนะมีพยากรณ์ดวงให้ทุกๆ2เดือนด้วยแล้วก็มีเลขมงคลมีวิธีการที่ถูกต้องอีกหลายอย่างเลยนะครับอีกเล่มหนึ่งบทสวดมนต์แก้กรรมเสริมดวงนะครับอันนี้สืบชะตาใหญ่ด้วยนะครับจะบอกวิธีหมดเลยว่าขอขมากรรมขออโหสิกรรมเจ้ากรรมนายเวรทำยังไงมีบทพูดมีขั้นตอนพิธีกรรมมีบทสวดมนต์นะครับสวดให้เป็นมงคลเสริมดวงได้ตลอดทั้งปีนะถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะครับก็สามารถติดต่อสั่งได้ตามช่องทางโซเชียลของอาจารย์ได้เลยครับ